เคยมีสักครั้งไหมคะที่ตาของคุณมองเห็นภาพข้างหน้าเป็นเงาดำๆหรือบางครั้งอาจจะมองเห็นเป็นเส้นๆคล้ายหยากไย่สงสัยใช่ไหมคะว่านั่นเป็นเรื่องปกติของสายตาที่ทุกคนมองเห็นหรือว่าเป็นเพราะสายตาของเรากำลังจะเสื่อมกันแน่ไปพบกับคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเกี่ยวกับตาก็คือน้ำวุ้นตาเสื่อมนะครับ
อืมค่ะ
มันไม่ใช่เกิดขึ้นกับคนที่มีอายุเท่านั้นนะตอนนี้
ค่ะ
เด็กๆวัยรุ่น
วัยรุ่นคนทำงาน
ประชากรไทยที่เป็นน้ำวุ้นตาเสื่อมนี่ถึง 14 ล้านคนทีเดียวนะครับ
อืมค่ะ
มันเกิดขึ้นอย่างไรหรือ ประการแรกทีเดียวต้องรู้ว่าน้ำวุ้นตาเนี่ยมันคืออะไร น้ำวุ้นตาก็คือสารใส ที่อยู่ ในตาของเราเนี่ยจะประกอบด้วยอาหารนะครับ อาหาร 1% ส่วนที่เหลือเป็นน้ำ 99% นะครับ ภาวะใดก็ตามที่ทำให้น้ำวุ้นตาเสื่อมนะก็คือเกิดภาวะของการตกตะกอนเมื่อมันตกตะกอนแสงมันก็ทะลุผ่านไม่ได้มันก็เกิดเป็นภาวะขุ่น
อืม
นะครับ เราก็เห็นเป็นจุดเล็กๆบางครั้งก็คล้ายลูกน้ำหรือเป็นวงกลมหรือเป็นเส้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อเราไม่ใช้สายตามันก็ค่อยกลับสู่สภาพปกติ แต่ถ้าเราต้องมีงานมีการที่ต้องใช้สายตาตลอดเวลามันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องระวังนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็จะมีการหดตัวของน้ำวุ้นตาพอมันหดตัวมันก็จะดึงตัวเองออกมาจาก ส่วนหลังของตาจากจอประสาทตานะครับ
อืม ค่ะ
อาการตรงนี้มันจะเริ่ม อาจจะทำให้เกิดการมองไม่เห็น
อืม
สูญเสียสายการมองเห็นโดยถาวรได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
กนกพรศรีจันทร์นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องวุ้นน้ำตาเสื่อมต้องเท้าความนิดนึงเนี่ยเป็นวุ้นน้ำตาเสื่อมมาเนี่ยมาเป็น13 ปีแล้วจุดหยักไย่ลอยไปลอยมาในลูกตานะคะแล้วก็มีจุดดำๆ บางครั้งก็จะมีฟ้าแลบนิดๆแต่ก็ไม่มาก ในช่วง13 ปีที่เป็น ก็เที่ยวไปหาคุณหมอเพราะตกใจว่าเฮ้ยอยู่ๆเรามีอะไรดำๆมาบกบังลูกตา ก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า ให้หยอดน้ำตาหยอดขยายม่านตาให้ขยายม่านตาดูแล้วก็ตรวจคุณหมอบอกว่าเป็นวุ้นน้ำในตาเสื่อมคุณหมอก็บอกว่าตัวนี้มันไม่มีอะไรที่รักษาเพราะว่ามันเป็นตามวัย และเป็นตามอาการที่เกิดขึ้นแล้วก็เลยถามว่าแล้วจะดูแลรักษายังไงคะคุณหมอคุณหมอบอกว่า ต้องระวังการใช้สายตาอะไรอย่างเงี้ย หยอดน้ำตาเทียมก็ไปสักพักหนึ่งในระยะเวลา3 ปีก็เป็นใหม่ก็ไปโรงพยาบาลอีกก็ตอนนี้ในระยะ13 ปีเนี่ยเปลี่ยนโรงพยาบาลมา3โรงพยาบาลใช่ไหมฮะไม่มีอะไรดีขึ้นมันก็เป็นอยู่เรื่อยๆประมาณเดือนสิงหาอาการนี่มันเยอะมากเลยมัน มันมีอาการที่ว่าวุ้นในตาเสื่อมมันมีหยักใยที่ลอยไปลอยมานะคะ เต็มไปหมดเลยสองตา แล้วก็จุดดำๆเนี่ย เป็นสิบๆเลย แสงแดด เวลาออกแดดเราก็สู้แสงไม่ได้ แสบตา เวลากระพริบตา ตามันจะหนืดมากเหมือนตามันแห้งแล้วหนืดเนี่ย แล้วก็มีฟ้าแลบ ตรงหางตาทั้งสองข้างเลยอะ แลบ วันนั้นเนี่ยที่เป็นเยอะๆมันแลบมากเลยทั้งวันเนี่ย มันระยะเวลาห่างกันไม่เท่าไหร่มันก็แลบอีกแล้วแล้วทั้งวันแวดแลบเลย ก็เลยวันนั้นตัดสินใจไปหาคุณหมอก่อนว่าเราเป็นอะไรอะไรยังไงพอไปหาคุณหมอเสร็จ คุณหมอก็ เหมือนเดิมค่ะ ให้น้ำตาเทียมเผอิญมาได้เจองานวิจัยของ แอปโก้เนี่ยค่ะ มาฟังบรรยายเสร็จแล้ว ตัดสินใจเลยค่ะ ฟังบรรยายแล้ว ตัดสินใจเพราะว่าเราเป็นเยอะแล้ววันนั้น กลัวกลัวมากๆ เพราะว่ามันแลบทั้งวันเลยฟ้าแล้วแป๊บแป๊บแป๊บ ตาก็มองไม่เห็นเจอคนก็หยีตาอยู่ตลอดเวลา ก็เลยตัดสินใจทานงานวิจัย ทานได้ประมาณ1 อาทิตย์ ไอ้ตัวหยักใยอะค่ะที่มันลอยไปลอยมาเนี่ย มันจางลง มันจางลงมากเลยจนแบบเฮ้ย มันจางลงด้วย และไอ้จุดดำๆที่มันเยอะมากในวันนั้นน่ะ มันไม่ค่อยเห็นแล้วมันเหลือจุดสองจุด มารู้สึกอีกทีหนึ่ง ไอ้ฟ้าแลบเนี่ยมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ที่ในตาแล้วก็ตามันลื่น แล้วออกแดดเนี่ยนะคะ สู้แสงได้มองแสงแดดอะไรได้หมดได้หมดเลยอะค่ะ มันมีความรู้สึกว่า ประทับใจอะค่ะ แล้วก็ สุขภาพตาดีๆขึ้นมาก วุ้นน้ำก็ หายจางลงมากจนเหลือแบบบางๆมากเลยค่ะไอ้จุดดำๆเนี่ยหายไปเลย ไอ้ฟ้าแลบแป๊บๆเนี่ย ตั้งแต่ ทานมาจนถึงบัดนี้เนี่ย2 ปีแล้ว ไม่กลับมาอีกเลย ตัวนี้